ท่านผู้ชม และก็มาถึงประเด็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ต้องไป
ค่ะ
ดิจิตอลวอลเล็ต
และ
ดิจิตอลวอลเล็ต เอาเป็นว่าประเด็นสำคัญ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาบอกกับที่ไหน รอยเตอร์หรือเปล่า ที่พูดถึงประเด็นเรื่อง
รอยเตอร์ค่ะ
ไม่มีใช้พรบกู้เงินแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช้พรบเงินกู้แล้วเนี่ยน้องไบร์ทไหนพี่ขอยืมดู
อันนี้จะเป็นเรื่องดอกเบี้ย ที่รอยเตอร์นะคะ มีเรื่องเมียนมา มีเรื่องดอกเบี้ย แล้วก็มีเรื่องความเป็นกลางทางการเมืองของไทยในเวทีโลก
อ๋อแล้วพี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย ฮะ อ่ะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ ให้บังเอิญขนาดไหนที่มาบรรจบพบกันเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ย กับเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ต
วันเดียวกันเลยค่ะ
อ้าวนี่ เดี๋ยวผมอ่านตรงนี้นิดหนึ่ง นี่ไง นายกบอกน้องไบร์ทบอกว่า อันนี้สองเรื่องรวมเลย ธนาคารแบงก์ชาติ ควรจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอย่างน้อย 0.25 ในสัปดาห์นี้ นายกเศรษฐาบอก ขณะที่รัฐบาลเร่งเดินหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัล 500,000 ล้าน คนละหมื่นให้กับประชาชนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ในอาเซียน นายกระบุว่ายังไง
ระบุว่า Digital Wallet เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตัวไตรมาส 4 ของปีนี้นะคะ แต่ท่านให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์นี่แหละบอกว่ามันจะไม่ได้มาจากพรบเงินกู้ค่ะ
แต่ แหล่งที่มายังไง
จะสรุปวันที่ 10 เมษายนคือวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่มีการประชุมนโยบายการเงินของแบงก์ชาติ
ซึ่ง อันนี้ผมอ่านจากมติชนต้องขออนุญาตนะ นายกพูดอย่างนี้เหรอ เศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกคือมกราคมกุมภามีนานายกบอก อาจจะขยายตัวต่ำกว่า 1% เลยเหรอ
หลังจากที่เติบโต
ฮะ
1.7% ไตรมาสก่อน พอมาไตรมาส
โอ้
1 ของปีนี้จะต่ำกว่า 1%
เฮ้ย ขนาดนั้นเหรอ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น ก็ต้องตามกันดูอย่างที่บอกไปนั่นแหละ ในส่วนของกรณี ดอกเบี้ยแล้วก็รวมถึงดิจิตอลวอลเล็ต ใช่ไหม คือ มันมีอีกปัจจัยหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อวานนี้เนี่ยท่านผู้ชม ค่าเงินบาทอ่อนค่าที่สุดในรอบ6 เดือนครั้งใหม่
แตะระดับ 36.81 บาทต่อดอลลาร์ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม คือต้องไม่ลืมก็มีการคาดการณ์ว่ายิ่งหั่นดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยเงินบาทจะยิ่งอ่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เงินบาทจะยิ่งอ่อนค่า
เขาคาดการณ์กันอย่างนั้นถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ขณะที่ต้องขออนุญาตกรุงเทพธุรกิจนะ คือในโอกาสที่พรุ่งนี้จะมีการประชุมกนง.กัน เขาก็สัมภาษณ์นักเศรษฐศาสตร์ ซึ่ง ไม่ได้อยู่ในกนง.หรอกกนงเนี่ยกนง.กรรมการนโยบายการเงินมีอยู่7คน ผู้ว่าแบงค์ชาติเศรษฐพุทธสุทธิวัฒน์ฤพุทธเป็นประธานใช่ไหม มติรอบที่แล้วคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 2.5 มติคือ 5-2 ไม่เอกฉันท์ วันพรุ่งนี้จะประชุมกัน โดยที่ปรากฏว่ามีความคิดความเห็นที่แตกต่างหลากหลายเนี่ยน้องไบร์ท อ่ะยกเป็นตัวอย่างเช่นนี้หนึ่ง ในส่วนของการตัดสินใจ วันพรุ่งนี้ของกรรมการนโยบายการเงิน มันมีการจับตาดูว่ามันจะเป็นการช่วยลดบรรยากาศถ้าเกิดลดนะ ลดบรรยากาศความขัดแย้ง ระหว่างนโยบาย ระหว่างรัฐบาลกับแบงก์ชาติให้ลดลงเพื่อประคองประเทศ ขณะเดียวกัน รัฐบาลเองหวังจะใช้นโยบายการเงินซึ่งก็หมายถึงแบงก์ชาติมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับดอกเบี้ย กลับมาเป็นพระเอกพยุงเศรษฐกิจไทย
อืม
ในยามที่ตัวเลขเศรษฐกิจชะลอตัวอย่างปัจจุบัน โดยให้ทำหน้าที่แทนรัฐบาลไปก่อนเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือจำกัด มีเสียงจากคุณอมรเทพจาวลา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคาร CIMB ไทยเป็นผู้บริหารสำนักวิจัย CIMB บอกว่ายังไง
บอกการประชุมกนง.ครั้งนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะลดดอกเบี้ยลง 0.25% ค่ะจากปัจจัยระยะสั้นและยาวในระยะสั้นในเศรษฐกิจไตรมาสแรกอยู่ในสภาพที่น่าจะชะลอตัวกว่าที่คาดเนื่องจากว่ายังไม่มีงบประมาณของภาครัฐเข้ามาสนับสนุนไปสอดคล้องกับภาคการส่งออกที่ก็เติบโตช้าลงการบริโภคในประเทศก็แผ่วลงคาดว่าภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันยังอยู่ในภาพของการชะลอตัวและก็น่าจะเห็นต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาส 2นะคะที่ยังเป็นการฟื้นตัวช้าต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นในมุมของคุณอมรเทพเนี่ย
การลดดอกเบี้ ยลงเพื่อช่วยประคับประคองไม่ให้สถานการณ์เศรษฐกิจแย่ไปกว่าเดิมก็จะเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจในระยะสั้น
และยังมองบวกระยะยาวว่า
ระยะยาวการลดดอกเบี้ยลงเพื่อปรับสมดุลเศรษฐกิจไทยใหม่ให้มันสอดคล้องกับศักยภาพเศรษฐกิจไทยที่เติบโตต่ำลงค่ะจากเดิมที่มองว่าระดับศักยภาพเศรษฐกิจไทยปัจจุบันอยู่ที่ 3% ปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นตัวฉุดรั้งให้เศรษฐกิจไทยเติบโตต่ำกว่าในอดีตนะคะดังนั้นการปรับลดดอกเบี้ยลงจะถือเป็นการปรับดอกเบี้ยให้เข้าสู่สมดุลใหม่ตามศักยภาพเศรษฐกิจที่ขยายตัวลดลง
แม้จะยอมรับว่าการส่งผ่านดอกเบี้ยสู่ระบบเศรษฐกิจอาจจะใช้เวลามากกว่า 6 เดือน
ค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าการปรับดอกเบี้ยมันจึงมีผลระยะยาวต่อไป ท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน ต้องระวังก็คือผลที่ตามมาจากการลดดอกเบี้ย อาจจะทำให้เกิดเงินทุนไหลออกใช่ไหมน้องใบ
แล้วเงินบาทก็จะอ่อนค่าแรง เหมือนกับที่แบงก์ชาติของสวิตเซอร์แลนด์เผชิญนะคะหลังจากที่สวิตเซอร์แลนด์ปรับลดดอกเบี้ยลงในช่วงที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันในส่วนของคุณอมรเทพก็ยังมองต่อไปว่า ถ้าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ย อาจจะลดลง2ครั้งติดเลยนะ
คือเดือนมิถุนายนนี้กนง.ก็น่าจะลดดอกเบี้ยลงอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งจะเป็นการลดดอกเบี้ยก่อนธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ
แต่คิดว่าไม่เป็นปัญหาใช่ไหม
ไม่เป็นประเด็นถ้ากนง.สื่อสารได้ดีให้เห็นถึงความจำเป็นในการลดดอกเบี้ยเพื่อสร้างสมดุลกับเศรษฐกิจใหม่ในระยะยาวมากขึ้น
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเรื่องลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยพรุ่งนี้ ขณะที่ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่และ Chief Economist ของแบงก์กรุงไทย คุณพัชรพจน์นันทรามาศบอกว่ายังไง
บอกถ้าดูภาพเศรษฐกิจไทยเนี่ยประเมินว่า 3-6 เดือนนี้เศรษฐกิจไทยยังไม่ฟื้นตัวได้เร็วค่ะดังนั้นการทำนโยบายการเงินผ่านการลดดอกเบี้ยก็จะเพื่อพยุงเศรษฐกิจไทยดังนั้นคาดว่ากนง.น่าจะลดดอกเบี้ยลงเนี่ย 0.25% ครั้งนี้
แล้วก็ยังมองว่า
ไม่ได้ทำครั้งเดียวค่ะเดี๋ยวจะเห็นการลดดอกเบี้ยลงต่อเนื่องหรือไม่ก็2ครั้งติดกันคือช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วย เพื่อให้มันเป็นบวกต่อเศรษฐกิจไทยมากขึ้น
ขณะเดียวกันมุมนี้เนี่ยมีความเห็นว่าถ้ากนง.แบงก์ชาติยังไม่ยอมลดดอกเบี้ย
อาจจะต้องเผชิญกับแรงกดดันด้านคุณภาพหนี้ความกังวลประชาชนจากภาระค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่จะมีปัจจัยลบต่อเนื่อง
ลองดูอีกสักท่านหนึ่งไหม คุณสมประวิน มันประเสริฐใช่ไหม
ท่านนี้ก็มองเหมือนกันค่ะว่ากนง.
ไทยพาณิชย์
วันพรุ่งนี้จากไทยพาณิชย์เนี่ยมองว่ากนง.น่าจะลดดอกเบี้ยลง 0.25% เหมือนกันแล้วก็จะลดต่อเนื่องด้วยในเดือนมิถุนาดังนั้นดอกเบี้ยไทยเนี่ยจะจบที่กลางปีที่ตัวเลข 2% ค่ะ
คือเชื่อว่าจะลด2ครั้งติดและยังไงต่อ มันจะไปสอดรับกับสภาพเศรษฐกิจที่ลดลงมากสู่ระดับ 2.7 ในปัจจุบัน
ดอกเบี้ยที่เหมาะสมก็คือต้องถูกปรับลดลงไปด้วย สอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจหลายประเทศที่เมื่อเขาเผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้างอะค่ะอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือการปรับระดับดอกเบี้ยที่แท้จริงลดลงเนี่ยมันก็ปรับลดลงได้
ทั้งนี้ทั้งนั้น กลุ่มงาน Economic Intelligence Center ของแบงก์ไทยพาณิชย์เคยประเมินว่าเศรษฐกิจไทยระดับศักยภาพเคยอยู่ที่ 3%
แต่วันนี้จากปัญหาเชิงโครงสร้างที่มากขึ้นทำให้ศักยภาพของเราลดลงเหลือ 2.7%
เพราะฉะนั้น
มันก็ไปสอดคล้องกับหลายประเทศที่เขาก็ปรับลดดอกเบี้ยลงเหมือนกันนะคะจากปัญหาเชิงโครงสร้าง ดังนั้นมันไม่ได้มีนัยยะต่อการกระตุ้นและเหยียบเบรกมองว่าการลดดอกเบี้ยเหมาะสม
แตกต่างสักนิดหนึ่ง หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยเป็นกรรมการผู้จัดการของ KKP บอก แม้จะเป็นไปได้ว่ากนง.จะลดดอกเบี้ย 0.25 แต่กลับมองว่ามีโอกาส จะเห็นไปลดมิถุนามากกว่า
ค่ะคือครั้งนี้อาจจะไม่ลด
นี่คือจะไม่ลดงวดวันพรุ่งนี้
ไปลดการประชุมมิถุนามี
เหตุผลที่คุณพิพัฒน์เห็นอย่างนี้เพราะอะไรคือพรุ่งนี้จะไม่ลด
ค่ะมีอยู่ 2-3 เหตุผลหลักปัจจัยแรกคือเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวไม่ได้แย่ดังนั้นความจำเป็นในการจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไม่มี
และประการที่สอง
10 เมษาต้องรอดูความชัดเจนโครงการ Digital Wallet ค่ะ อันนี้มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้กนง.ชะลอการตัดสินใจออกไปก่อน เพื่อจะรอดูภาพที่ชัดเจนทั้งภาพเศรษฐกิจไทยและแนวโน้มดิจิทัลวอลเล็ตรวมถึงจะรอติดตามตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาส 1ของปีนี้ด้วยที่เดี๋ยวจะออกมาช่วงกลางเดือนพฤษภาคม
นี่
ดังนั้นก็เป็นไปได้
ท่านผู้ชม คือจะยังไม่ลดพรุ่งนี้
ไปลดเดือนมิถุนาค่ะ
โดยสรุปว่าเรามองว่าควรลดหรอก
แต่ไม่ใช่ครั้งนี้การยิ่งไปลดดอกเบี้ยจะยิ่งมีผลทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสหรัฐและประเทศไทยเนี่ยมันห่างเข้าไปอีกเหล่านี้จะยิ่งเป็นแรงกดดันต่อเงินบาทเพิ่มขึ้นถ้าเรารีบลดดอกเบี้ยจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลอย่างที่บอกนะคะเป็นแรงกดดันต่อเงินบาทซึ่งตอนนี้ก็อ่อนค่าดังนั้นมองว่าแบงก์ชาติคงจะต้องพิจารณาและมีการสื่อสารที่ชัดเจนมากขึ้น
อันนี้คือฝ่ายว่ายังไม่ลด จะไปลดมิถุนายน
ยังไม่ลด ค่ะ
อีกท่านหนึ่ง คุณพูนพานิชพิบูลนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนกรุงไทยโกลบอลมาร์เก็ตของแบงก์กรุงไทยบอก น่าจะไม่ลดเหมือนกัน
จะยังคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ 2.5% ก่อนค่ะเดาไปถึงผลโหวตเลยนะคะคุณพูนบอก
โสเส
อาจจะเป็นมติ 4-3 ให้คงอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ก็
4-3
4-2 ให้คงอัตราดอกเบี้ยโดยจะมีกรรมการ1ท่านอาจจะลาประชุม
ทำไมอ่ะ ไม่อยากเข้ามามีส่วนเหรอ
ค่ะ ก็อาจจะเป็น 4-3 หรือไม่ก็ 4-2 ให้คงอัตราดอกเบี้ย
ทั้งนี้ทั้งนั้น น่าสนใจไหมล่ะท่านผู้ชม ดอกเบี้ยนักการเงินนักวิเคราะห์ทางการเงินเขายังเห็นต่างกันอยู่เลยตอนนี้ ท่านผู้ชมล่ะเห็นยังไง เรื่องดอกเบี้ยอย่างที่บอกไปนะ